สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม แน่นอนครับ วันนี้มาเห็นหน้าเห็นตาผมเนี่ย ข่าวร้ายแน่นอน <laughs> นะ ผมว่าผมเชื่อนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ย น่าจะเห็นข่าวของรือดิเกอร์ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เจ็บไป ยี่สิบ วัน โคตรซวย กับซิตี้ทำไงดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มีอัปเดตเรื่องนัดที่จะพลาดด้วย และอาจจะกลับมาได้ในเลขสองกับซิตี้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มีเรื่องของรามอสนะครับ ก็ไอดอลผมนี่แหละ ย้ายไปเล่นที่ลีกเม็กซิโกนะครับ โอ้โห คือออกนอกสารระบบไปแล้วนะ อันนี้ก็ ไม่แปลกนะครับ คือหนึ่งอายุเยอะแล้วนะฮะ สองพี่มอสก็ยังอยากเล่นอยู่ ก็ไปเล่นลีกลองแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นการรายงานของโรมาโน่ด้วยและปิดท้ายด้วยตำแหน่งเซนเตอร์นี่แหละ อันนี้สำคัญ คือผมแยก part ข่าวนะฮะ ของรูดิเกอร์กับเซนเตอร์ที่จะใช้หลังจากนี้ออกกัน เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมาก นะครับ อ่ะ ทั้งหมดนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน อย่าลืม เหมือนเดิมครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่ขอกันทุกคลิปนั่นแหละนะ อ่ะ โอเค ไปเริ่มกันที่ เรื่องราวของทางอันโตนิโอ รูดิเกอร์ก่อน อ่ะ เดี๋ยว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  ขอไปดูตารางนะฮะ ขอไปดูตารางคะแนนก่อนนะครับ ห้าอันดับแรก อือหือ อันนี้ก็หลังจากจบแมตช์ที่ ยี่สิบสอง ไปนะครับ เรอัลมาดริดมี สี่สิบเก้า แอตเลติโก สี่สิบแปด และบาร์เซโลนาเพื่อนรักอยู่ สี่สิบห้า นะครับ ทำตัวเองแท้ๆ อย่างนี้ผมเคย บอกไปนะครับ แล้วก็พูดไปในไลฟ์หลังเกมเมื่อวานด้วย คือดูดิ เดี๋ยวเนี่ยเราเนี่ยในลีกนะครับ เราจะต้องไปตัดกับแอตเลติโกอ่ะ ซึ่ง มันต้องทำให้ได้ว่ะ แล้วรูดิเกอร์เจ็บไปเนี่ย มันจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวไปเจอเอลคลาซิโกอีก โอ้ งานนี้เหนื่อยมาก ตอนนี้คะแนนเราอ่ะห่างจากบาร์ซ่าสี่แต้มนะครับ ห่างจากแอตเลติโกแค่แต้มเดียว อ่ะ มารอดู กองหลังเนี่ย ชูอาร์เมนี่คู่กับอาเซนซิโอเนี่ยนะครับ โอเค ขอเริ่มที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์ก่อนนะครับ ก็เป็นการประกาศ Official จากเว็บไซต์สโมสรนะครับ บอกว่าหลังจากการที่ทีมแพทย์ของเรอัลมาดริดนะครับทำการทดสอบสภาพร่างกายของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ ก็ได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังขาขวานะครับ ที่เขากุมนี่แหละที่เราเห็นในภาพนะครับ ก็ hamstring นะครับ ซึ่งจะมีการติดตามความคืบหน้าต่อไปนะฮะ แต่สื่ออย่างโกเปไม่รอครับ ประเมินด้วย ว่าเกมไหนจะพลาดอ่ะมาฟังของโกเปกันหน่อย Breaking นะครับบอกว่า รูดิเกอร์จะต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลาราว ยี่สิบ วันนะครับซึ่งคาดว่าเนี่ยเขาจะฟิตนะฮะคือพยายามเนี่ยแหละจะกลับมาฟิตให้ทันนะครับในเกมเลขสองกับแมนซิตี้ที่เบนาเบลนะครับส่วนเกมที่คาดว่ารูดิเกอร์จะพลาดอันนี้คือชัวร์ๆแน่ๆนะครับมีสี่เกมนะแล้วก็อีกสองเกมท้ายเนี่ยอันนี้คือมันลุ้นอีกทีป่ะ ขอกลับมาได้ไหม <laughs> เกมกับซิตี้มันจะไม่ไหวจริงด้วยคือแค่พลาดเลกแรกกับซิตี้เนี่ยผมว่านะมันก็อ่วมแล้วนะฮะ เกมอะไรบ้างอ่ะมาดูกันนะครับเกมเยือนนะฮะพบกับเลกาเนสในโกปาเดเรรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเกมเหย้าพบกับแอตเลติโกมาดริดดาร์บี้นั่นแหละนะครับ มันมันดีที่ได้เล่นในบ้านนะแต่ว่า ไม่มีรูดิเกอร์เนี่ยไม่รู้เลยว่ะ อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆทำไมผมถึงย้ำตรงนี้เพราะว่ารูดิเกอร์แม่งสำคัญมากนะครับคือตอนเนี้ยทุกคนอาจจะคิดไปถึงอาราบาแล้วแต่อย่าอย่าหวังพึ่งเลยเชื่อผมดินะครับ เกมเยือนนะครับเกมต่อไปนะเกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เลกแรกใน ยู ซี แอล รอบเพย์ออฟอันนี้แหละก็พลาดอันนี้พลาดชัวร์แน่นอนนะครับ อีกเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมเยือนต่อเนื่องนะครับก็คือเกมในลีกนะฮะลาลิก้าพบกับโอซาซูน่า อันนี้ก็พลาดนะครับแต่อีกสองเกมอย่างเกมเหย้านะครับที่จะกลับมาเล่นในบ้านเลกสองเจอกับแมนซิตี้อันนี้เนี่ย สื่อนะฮะโกเปนะครับก็บอกว่า รูดิเกอร์พยายามจะเร่งกระบวนการนะฮะเร่งความฟิตให้ทันให้ได้อะ เพราะถ้าไม่ทัน เอาจริงนะผมว่ามีสิทธิ์ ตกรอบอะ ไม่รู้นะคือมันต้องดูผลของเลกแรกด้วยนะครับสมมุติไปนู่นเสมอมา ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย เอาวะอย่างน้อยมันก็เสมอกลับมาเล่นในบ้าน ได้รูดิเกอร์กลับมาผมว่า เราจะใจชื้นกันขึ้นนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันต้องรอมาดูนะครับและอีกหนึ่งเกมนะครับที่กำลังเป็นคำถามนะฮะว่าจะได้ลงไหมเนี่ยก็คือเกมเหย้านะครับพบกับจิโรนา อีกหนึ่งทีมจากแคว้นกาตาลัน นะ คนสำคัญมากจริงๆนะครับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ตอนนี้นะ คืออาราบาเนี่ยกลับมาแล้วแต่เขาเนี่ยหายไปปีเศษๆนะครับผม ผมรู้เลยนะครับว่าทำไมเนี่ยอันเช่ไม่เลือกใช้คือผมโพสต์ข่าวนี้ลงนะครับบางคนก็ออกความคิดเห็นอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็คือดีละนะครับออกความคิดเห็นกันคู่นะเซนเตอร์บางคนบอกว่าเป็น อาเซนซิโอนะคู่กับอาราบานะอาเซนซิโอคู่กับชูอามินี่นะครับ เชื่อไหม ผมว่าอาเช่มันจะเลือกชูอามินี่คู่กับอาเซนซิโออ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม นะ ก็ หวังว่านะครับขอให้แกหายเร็วๆแล้วกันนะครับตอนนี้แกก็อายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ดแล้ว สำหรับรือดิเกอร์นะครับ อ่ะไปต่อกันที่เรื่องราวของพี่มอสกันหน่อยนะครับไอดอลผมนี่แหละนะเซคิโอรามอสนะครับได้ทีมต้นสังกัดแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายนะจากเซบีย่าไปหนึ่งปีคือเขาออกจากเซบีย่าใช่ไหมเสร็จแล้ว ไม่ไม่ได้ไปอยู่ทีมไหนเลยนะหนึ่งปีเต็ม ตอนนี้ได้แล้วนะครับ อ่า โรมาโน่นะครับก็ประกาศนะครับลงใน Twitter X นั่นแหละบอกว่านะครับเซคิโอรามอสย้ายไปรายาโดส here we go นะครับโดยรามอสนะครับได้เซ็นสัญญาล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็เตรียมเดินทางไปเม็กซิโกนะครับเพื่อดำเนินการลงนามเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากที่เขาออกจากเซบีย่านะครับรามอสนะครับกำลังจะได้ต้นสังกัดใหม่นะครับซึ่งเป็นลีกเม็กซิโกนี่แหละที่บอกนะครับโดยย้ายมาร่วมแบบไม่มีค่าตัว ค่าเหนื่อยนะฮะไม่มีการเปิดเผยแต่ อ่าผมหัน ต้องเรียกว่าไงดีไปหันจากสื่อเต้าๆมาเต้าๆนะเขาเขาบอกว่า ค่าเหนื่อยไม่เยอะเลย หลักเอาจริงนะผมผมไปเห็นจากสื่อเต้าๆที่ผมบอกนั่นแหละเขาบอกว่า น่าจะประมาณ หลักพันยูโรอ่ะไม่ใช่พันนะหมายถึงว่าในหลักพันนะไม่ถึงหมื่นอ่ะ แต่เขาเข้าใจนะคือ ลีกเม็กซิโกอ่ะจะให้จ่ายเป็นหลักแสนนะโอ้โหคุณถ้าจ่ายหลักหมื่นได้เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้ว เออ ก็นะมันยังเป็นข่าวลือนะครับไอ้เรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยแต่ผมคิดว่านะก็อ่ะไหนๆก็ได้ต้นสังกัดละนะครับก็ยินดีด้วยกับพี่มอสนะครับผมว่าแกอาจจะเล่นได้อีกสักปีสองปีในระดับที่ไม่สูงมากแหละหลังจากนั้นอ่ะก็น่าจะแขวนสตาร์ทละ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะทำไมไม่ไปลีกซาอุเนาะ คือหรือว่าซาอุไม่สนใจพี่มอสเลยหรือว่าซาอุไม่สนใจนักเตะอายุประมาณนี้แล้วหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดก็ไปซื้อจอห์นดูรันอายุยี่สิบเอ็ดด้วย นะเริ่มแบบซื้อนักเตะอายุน้อยๆละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่เม็กซิโกละนะครับสำหรับเซคิโอรามอสนะครับอ่ะมีของมาก้าเม็กซิโกนะครับก็ทำเป็นตารางนะฮะ เอาเริ่มตั้งแต่ตอนที่พี่มอสเนี่ยเริ่ม down ลงมาแล้วนะครับปี สองพันสิบเก้า นะตอนนั้นค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านที่เขาประเมินกันนะครับปี สองพันยี่สิบ เหลือ สิบสี่ ล้านตอนย้ายไปอยู่กับเปเชเหลือ แปด ล้านนะครับอันนี้คือคือไม่ได้ขายจริงตามนั้นหรอกแต่ว่าเขาประเมินราคานะที่มันลดลงมาเรื่อยๆตามอายุนั่นแหละนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง หก ล้านนะเหลือแค่นี้แล้วนะฮะแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม มาอยู่กับไซบีย่านะครับ สองพันยี่สิบสี่ ขนาดไม่ได้เล่นนะยังมีค่าตัว หนึ่งจุดแปด ล้านว่ะ นะฮะและปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับกับรายาโดสนะครับก็ฟรีนะครับอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับขอให้ ไปแล้วไปเป็นตัวหลักเลยนะฮะระดับพี่มอสเนี่ยของผมเนี่ยนะครับต้องตัวหลักอยู่แล้วนะครับและปิดท้ายด้วยข่าวของกองหลังกันหน่อยนะครับโอ้โหหลังจากนี้นะจะใช้ใครยังไงนะครับหลายสื่อออกมาพูดบางสื่อก็ตีกันบางสื่อก็แบบพูดเหมือนกันตรงกันนะครับ ผมขอยกของทางรีเลโบดีกว่านะครับผมว่า รีเลโบขยาย ขยายความตรงนี้ได้ชัดเจนกว่าของสื่ออื่นด้วย นะครับเขาบอกว่าขณะนี้คาร์โล อันเชลอตินะครับกำลังพิจารณานะฮะแนวคิดที่จะให้อาราบาเนี่ย ลงเล่นในเกมกับเลกาเนสนะครับก็ในโกปาเดลเรรอบแปดทีมนั่นแหละและวางเดิมพันนะสื่อใช้แบบนี้เลยครับวางเดิมพันกับคู่หู <laughs> อาเซซิโอนะครับแล้วก็ชูอามินี่เนี่ยในแมตช์ใหญ่ๆที่จะถึงนี้ และ ตรงนี้ดิทุกคนมาฟังตรงนี้นะ และหากกรณีฉุกเฉินจริงๆเชื่อว่า แฟกลองเมนดี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ผม เออคือถามว่าเมนดี้เคยเล่นไหมเคยนะฮะเคยเล่นนะ โอ้แต่ แค่แบ็คมันยังรั่วเลยอะ ไม่อยากออกความคิดเห็นเลยตรงนี้ นะอาฟังความคิดเห็นจากทุกคนดีกว่าแต่ผมไม่ไม่ค่อยโอเคนะถ้าสมมติเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะฮะ เพราะว่าอะไรตัวเนี้ยอ่ะหลังจากที่รูดิเกอร์เจ็บไปใช่ไหมมันก็จะเหลืออยู่สี่คนนะครับก็จะมีอาราบานะฮะมีอาเซนซิโอมีชูอามินี่นะที่เล่นกองหลังนะครับแล้วก็จะมีบาเยโคที่โลกลืมเนี่ยแหละก็ยังมีอยู่นะ นั่นแหละ นะครับก็ยังเป็นตัวเลือกได้อยู่อันเนี้ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ห้าหรือว่าที่สี่อะไรแบบนี้สำหรับ แฟกรอมเมนดี้นะครับ แต่อีกสื่อหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับก็ออกมาตีกันนิดนึงนะครับของ Diario As ก็เป็นสื่อ เขาเรียกว่าไงดีก็ในมาดริดเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็มันยังมีหลายความคิดเห็นนะครับอันนี้เราก็ต้องอ่าฟังความคิดเห็นในหลายๆสื่อได้ด้วยนะครับอ่ะสื่อนี้นะครับ Diario As นะครับเขาบอกว่า อันที่จริงแล้วนะอันเช่ไม่ไว้วางใจนะ คู่หูเนี่ยนะครับก็คืออ่าชูอามินี่กับอาเซซิโอเนี่ยไม่ได้ไว้วางใจนะ แต่คือมันไม่มีตัวเลือกแล้วจะให้ไปเอาอาราบามาลงเป็นตัวจริงแทน อันนี้ก็ไม่ไหว ไม่ไหวในหน้าที่นี้เนี่ยหมายถึงว่า เอ่ออาราบาเนี่ยได้รับการประเมินแล้วนะครับว่าความฟิต tempo เกมความเข้าใจในเกมยังไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น สู้นักเตะที่แบบ อาจถึงเล่นไม่ดีอะแต่ก็ได้เล่นเต็มเกมอะ เอออันนั้นอะไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับอันเช่ก็เลยเลือกนะให้เป็นคู่นี้นะครับอาเซนซิโอกับชูอามินี่อาจจะดีก็ได้ นะครับให้ชูอามินี่เนี่ยเป็นโห เป็น cover อะนะครับอาเซนซิโอนี่เป็นแบบ stopper กึ่ง cover ช่วยด้วยอะ <laughs> มาลองดูกันนะครับสำหรับเกมใหญ่ๆนะเพราะว่าสื่ออย่างรีเลโบบอกใช่ไหมว่าเกมใหญ่ๆนะครับมาลองดูกันนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ อย่างที่บอกเดี๋ยวเราก็มาตามข่าวกันเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวคืนวันพุธใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราจะได้เตะละนะครับสำหรับโกปาเดลเรรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสตีย่าขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับสวัสดีครับ